สวัสดีครับ วันนี้พี่อำนาจพามาดูที่ดิน สองร้อยสามสิบห้า ตารางวานะครับผม ตั้งอยู่ในซอยงามวงศ์วาน สิบแปด แยก ห้า ครับผม ที่ดินเหมาะทำอพาร์ตเมนต์ให้เช่าหรือว่าคอนโดนะครับ ตั้งอยู่หลังห้างเดอะมอลล์งามวงศ์วาน หรือว่าโรงพยาบาลนนทเวชนะครับผม ที่ดินก็ปรากฏตามรูปนี้เลยนะครับ อยู่หลังโรงพยาบาลนนทเวช เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับผม สนใจก็ติดต่อพี่อำนาจได้นะ
วันนี้พามาดูที่ดิน สองร้อยสามสิบห้า ตารางวานะครับ อยู่ซอยงามวงศ์วาน สิบแปด นะครับ หน้าที่ดินเป็นถนนคอนกรีต ถนนกว้าง อยู่ใกล้ห้างเดอะมอลล์งามวงศ์วานครับ โรงพยาบาลนนทเวชครับ ด้านหลังเดอะมอลล์งามวงศ์วาน โรงพยาบาลนนทเวช ที่ดินติดถนนคอนกรีต น่าทำเป็นคอนโดครับ หอพัก สนใจติดต่อคุณอำนาจได้ครับครับ ซอยงามวงศ์วาน สิบแปด ครับ ซอยงามวงศ์วาน สิบแปด ครับ ในซอยงามวงศ์วาน สิบแปด จะมีคอนโดครับ แปดชั้นครับผม